การที่เกมบางเกมมันจะดังขึ้นมานะครับมันก็ต้องมีเนื้อหาที่ดีกราฟิกที่สวยงามใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆเ,เคยได้ยินถึงเรื่องราวของเกมที่โด่งดังมาเพราะถูกแบนหรือเปล่าเอ่ยรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary นะครับเราก็จะมาเล่าถึงเกมที่โดนแบนด้วยสาเหตุสารพันานานาที่แม้กระทั่งเกมที่เพื่อนๆอ,อ,อาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะโดนแบนได้มันก็ยังโดนในบางประเทศนะครับดังนั้นถ้าใครอยากรู้แล้ว,ลวก็เรามาฟังกันดีกว่าโอ้แต่ก่อนไปนะครับแอดจะบอกว่าแอดก็พอมีติ๊กตอกของตัวเองละ ชื่อว่า f n d e r l y underscore admin นะครับผมอรบกวนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไปสอนแอดเล่นก็ดีทำไม่เป็นและเราก็มาเริ่มกันกันกบ1ในดราม่าระดับชาติที่เมื่อพูดถึงเกมที่ถูกแบนในประเทศไทยทีไรเนี่ยหลายๆคนก็จะต้องนึกถึงเกมนี้ทุกทีกันเลยดีกว่านั่นก็คือ Grand Theft Auto หรือว่า GTA ของค่าย Rockstar นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นโจรหรือว่าหัวหน้าแก๊งอะไรก็ตามแล้วแต่ภาคไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปทําภารกิจต่างๆตามเนื้อเรื่องที่ได้กําหนดไว้หรือว่าจะเดินไปทําอะไรตามใจชอบก็ได้เนี่ยแหละแต่ว่าการกระทําในแต่ละอย่างของเกมนะครับก็คือการบุกป้นฆ่าค้ายาขามโมยรถป่วงจกเจ้าบ้านจนกระทั่งถึงเรื่องใต้สะดือนา,น,า,น,า,น,าน,นะครับซึ่งมันก็บอกอยู่แล้วในชื่อเกมนะว่าแกรนตีฟหรือว่าโจนผู้บักเอกนั่นเองและในปี2008นู่นนะครับมันก็ได้มีข่าวดังอันหนึ่งที่ได้สะเทือนหัวอกผู้ปกครองแล้วก็คนเล่นเกมหลายๆคนเลย นั่นก็คือมีเด็กมหคนหนึ่งครับเขาได้ลวงพี่แท็กซี่เข้าไปยังที่เปลี่ยวแห่งหนึ่งเสร็จแล้วพอถึงเวลาจะจ่ายตังค์ขึ้นมานะครับแทนที่เอบักผู้บ่าวนี่จะหยิบกระเป๋าตังค์ออกมาจ่ายมันกลับหยิบมีดขึ้นมาเป็นค่าจ้างให้กับบักคนขับแท็กซี่ครับทำให้พี่แท็กซี่นะี่ต้องดับสลดเลยยังไม่พอพอพี่แท็กซี่ HP หมดแล้วนะครับเขาก็พยายามที่จะขโมยรถของแท็กซี่ไปเพื่อที่จะขับต่อครับแต่ก็ไปไหนไม่รอดเพราะว่ารู้สึกจะขับรถไม่เป็นมั้ง ซึ่งพอตำรวจได้จับนะครับเขาก็ถามว่าเอ้าอีหนูทำไมทำอย่างนี้ล่ะและคำตอบที่ได้ของเขามานะครับก็คือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมทำไปเพราะจะเรียนแบบเกม GTA เท่านั้นก็เห็นว่าในเกมมันทำแบบนี้ได้ก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างนั่นแหละฮะก็เลยเป็นเหตุซวยที่ทำให้คนที่เขาเล่นเกมนี้แบบปกติสุกเนี่ยได้อดเล่นกันไปนานเลยเพราะว่ามันจะมีการเรียกเก็บเกมนี้คืนจากแทบทุกร้านขายเกมเลยนะครับพร้อมกับออกกฎว่า ถ้าหากใครยังขายเกมนี้อยู่เนี่ยก็อาจจะมีความผิดทางกฎหมายถูกปรับได้สูงสุดถึง2 0 0แสนบาทเลยทีเดียวคือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับซึ่งนอกจากที่ประเทศไทยแล้วนะครับมันก็ยังมีประเทศอื่นหลายๆประเทศที่ได้แบน gta กันอย่างเช่นจีนบราซิลญี่ปุน่น uae ซาอดุดีอาระเบียและมาเลเซียแต่ก็ไม่รู้ทำไมนะว่าทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเขาเล่นกันได้ปกติทำให้ในปี2019นะครับมันก็ได้เกิดเรื่องขึ้นมาอีก เพราะว่ามีชายคนหนึ่งฮะที่ก็ไม่รู้ว่าในหัวหมองคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่นะตัวเอกในเกมหรือไงคืออยู่ๆนะครับเขาก็กระโดดไปขโมยโมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ได้จอดอยู่ครับแล้วก็ขับไปเลยก่อนที่จะไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับเพราะเห็นว่าข้างๆนั้นเนี่ยมันมีรถบรรทุกที่คันใหญ่กว่าครับก็ได้ทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นไปขโมยรถนั้นขับต่อแบบเกมเลยแล้วพอชายคนนั้นถูกจับได้นะฮะเขาก็บอกว่าอ,อ๋อ ที่ผมทําไปเนี่ยก็เพราะว่าทําไปสนุกๆตามเกมเท่านั้นแหละไม่ได้คิดอะไรมากหรอกไม่แต่คนที่เขาโดนขโมยรถไปนี่เขาเดือดร้อนนะเฮ้ยแต่ถ้าหากคิดว่าเกมนี้แย่สุดๆแล้วนะครับก็ต้องรอก่อนเพราะว่ามันยังไม่เท่าเกม p o s t a l 2ที่คําจํากัดความของมันก็คือเกมที่รวบรวมความโหสารพันเลือดสาดเอาไว้นะครับคือในตัวเกมเนี่ยผู้บ่าวจะได้รับบทเป็นคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจหรือว่า p o s t a l dude นะฮะที่ก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองหนึ่งท่ามกลางทะเลทราย แล้วเราก็จะสามารถทําอะไรได้ตามใจชอบจนจบเกมเลยนะครับซึ่งไอ้คาว่าอะไรก็ได้ที่แอดว่าเนี่ยหมายถึงว่าเราจะสามารถเป็นคนดีจบเกมอย่างสงบสุขก็ได้หรือถ้าใจซุกซนหน่อยก็จะสามารถไล่โบหัวชาวบ้านจับชาวบ้านมาทรมานทรมานสัตว์ต่างๆนานาได้เช่นกันคือตบให้คนคนนั้นเลือดสาด์ HP กระชูดนี่ก็ไม่มีใครว่าครับซึ่งให้คนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี่เขาก็จะเลือกทําอย่างนี้อยู่แล้วแหละ ในานามของความสะใจล้วนๆนะฮะมันก็เลยไม่ไปถูกใจกับผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายเลยที่เห็นว่ามันโหดร้ายจนเกินไปโดยเฉพาะที่นิวซีแลนด์นะครับที่เห็นว่ามีประเด็นเรื่องการทารุณสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่แล้วก็รัฐบาลก็พุ่งก็ไปโจมตีเลยะครับนั่นแหละฮะประเทศของเขาก็เลยได้มีการประกาศว่าถ้าหาใครมีเกมดังกล่าวไว้ในครอบครองแล้วก็จะต้องติดคุกหรือไม่ก็ต้องปรับเป็นเงินประมาณ56,0 0 0บาทไทยนะฮะ แล้วก็อาจจะสูงสุดถึง1,520,000บาทไทยเลยสำหรับใครที่มีเกมนี้เอาไว้แจกจ่าย แต่มันก็จะมีเรื่องที่ย้อนแย้งเกิดขึ้นกับเกมนี้อยู่นะครับคือตัวเกมเนี่ยมันเคยไปปรากฏอยู่ในมิวสิกเพลง Where's the Love ของ Back I Pay นะฮะที่ตัวเพลงเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการตามหาความลักสแสวงหาสันติสุขให้กับมนุษยชาติอะไรแบบนี้ทว่าในมิวสิกเองมันก็จะมีฉากที่เด็กกำลังเล่นเกมนี้อยู่พอดีเลยคือมันก็ขัดกับเนื้อหาของเพลงมากนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า Back i Pay เนี่ยเขาเป็นวงของอเมริกาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกนิวซีแลนด์ใช่ไหมเขาอาจจะให้ก็ได้ และทีนี้เราก็เปลี่ยนจากเรื่องเลือดสาต์มาเป็นเรื่องอะไรน่ารักน่ารักดีกว่ากับเกมแกลกันหรือว่าย่ารึกังในภาษาญี่ปุ่นนะฮะซึ่งจะเป็นเกมแนวยิงยิงเหมือนกันแต่จะไม่ใช่แบบยิงปืนเลือดสาต์อะไรแบบนี้นะจะเป็นการยิงอย่างอื่นแทนครับที่ก็ทําให้มันถูกแบนได้เหมือนกันโดยเนื้อเรื่องของเกมนะครับเราจะได้รับบทเป็นนักเรียนชายญี่ปุ่นคนหนึ่งผู้ที่มีหน้าตาบอ่อมีไกลไม่เอาไหนแล้วสาวๆคนไหนเนี่ยก็ไม่สนใจเลย ะว่าว,วันหนึ่งนะครับอยู่ๆเขาก็สลบตุบลงไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพบว่าสาวๆนะครับได้มารุมมาตุ้มมาจีบเขาเต็มเลยแบบเข้าข่ายการเรียกว่าถูกคุกคามก็ยังได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้หนุ่มคนนี้ก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมอยู่ๆมีสาวมาชอบแล้วก็ได้พบความจริงครับว่ามันเป็นผลงานจากกรรมเทพมือใหม่คนหนึ่งที่มาฝึกสร้างคู่รักในโรงเรียนนะครับโดยการยิงสอนรักใส่คนอื่น ซึ่งไอคนที่โดนสอนกรมเทพไปเนี่ยมันจะมีคนเขามารักมาหลงครับทว่าพอจะมายิงใส่อีตัวพ่อหนุ่มนี้เนี่ยไอปืนของกรรมเทพนะครับมันดันรวย,ยิงเข้าไปใส่หลายนัดหน่อยผลปรากฏก็คือสาวๆทุกคนที่ได้เห็นชายคนนะครับก็เกิดอาการรักแล้วก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด,ดเข้ามาหาเขาหมดเลยครับซึ่งหน้าที่ที่เราต้องทําในเกมนี้ก็คือเราจะต้องบุกไปจีบสาวคนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของเราให้ได้นะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เรากําลังจะมุ่งหน้าไปหาสาวคนนั้นเนี่ย เราก็ต้องหลบหลีกจากสาวคนอื่นด้วยที่จะวิ่งเข้ามาแบบบ้าระหำเลยโดยการใช้อาวุธที่เรามีใส่ยิงใส่เธอนะครับนั่นก็คือลูกศรฟีโรโมนครับที่ยิงเข้าไปแล้วแม่สาวก็จะฟินจนร้องจะทําเสียงนี้ดีไหมเนี่ยกันนะฮะซึ่งประเด็นของการแบนมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละฮะคือไม่ใช่แม่สาวเขารองอีกนะแต่ว <earrings. S 2> ่าสาวๆแต่ละคนที่เราจะต้องยิงนะครับพวกเธอก็จะมีจุดอ่อนที่ต่างกันไปซึ่งจุดอ่อนบางทีมันก็ไปอยู่ในที่ที่ ผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วรู้สึกจักระเดียมแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่อันควรนะครับหลายๆประเทศเองเนี่ยก็เลยได้มีการแบรน์เกมที่มุงม้งมิ้งกุุงกิงแบบนี้เป็นเลยนอกจากนั้นนะครับพวกเขาก็ยังบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันดูเป็นการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กมากเกินไปเพราะว่าไอโรงเรียนที่พระเอกอยู่นะครับมันเป็นโรงเรียนแค่มัธยมเท่านั้นเองซึ่งก็แน่นอนลว,ว่าเด็กทุกคนยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะแต่มันก็คงไม่เท่ากับเกมต่อมาละมั้งครับที่แค่ชื่อนี่ก็สอละเรเพลย์ฮะ ที่จะเป็นเกมแนวอีโรติกสามิติจากญี่ปุ่นแลนดซึ่งออกวางขายเมื่อปี2006นะฮะที่เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสั้นๆกระชับแต่ได้ใจความแล้วก็โรคจิตคือเรานะครับจะรับบทเป็นตัวร้ายมนุษย์ลุงโรกจิตคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาายาคิมุระที่ต้องแอบไปด้อมๆมองๆสาวอยู่แถบรถไฟใต้ดินก่อนที่จะติดตามเธอไปที่บ้านแล้วก็ไปเอกีเอกับเธอครับไม่พอ ตัวเกมมันยังมีเนื้อเรื่องให้เราได้ซัมติงกิ้งกล่องแก้วกับทั้งน้องสาวแล้วก็แม่ของเยื่อด้วยจนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปทําแม่สาวคนหนึ่งในนั้นท้องนะครับเทว่าสุดท้ายแล้วเกมก็จะจบลงด้วยมนุษย์ลุงคนนี้เนี่ยจะต้องตายไปโดยมีตอนจบแบบ2แบบครับคือ1แม่สาวพวกนั้นเนี่ยมาแก้แค้นคือกลับมากระซ่วคุณลุงแกนะครับหรือว่าแบบที่2กรรมก็จะตามมนุษย์ลุงผู้นี้ทันโดยการตกลงรางรถไฟตายซะเลยซึ่ง เชื่อหรือไม่ฮะว่าด้วยเนื้อหาที่รุนแรงบวกกับโมเดลแต่ละตัวที่แบบมแมววัวจ๋าเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกแบนทันทีหลังจากที่มันได้ออกมานะแต่ว่าโดนแบน3ปีหลังจากนั้นครับเมื่อมีประชากรชาวปากิสคนหนึ่งนะครับได้มาเห็นถึงความเสื่อมของเกมนี้แล้วเขาก็โอ้ไอรัฟไม่ได้ก็เลยไปฟ้องกับทางรัฐบาลเขาให้แบนฮนะนอกจากนั้นก็ได้ลามปามไปถึงทางเว็บไซต์ของอเมซอนที่แบบเขาไปขอร้องให้ทางเว็บต้องถอนตัวเกมนี้ออกหมดเลย เนื่องด้วยว่าในตอนนั้นพอเกมมันถูกแบนไปก็มีคนลักลอบเอาแผ่นเถื่อนมาขายนะครับจนกระทั่งเป็นเรื่องมาถึงที่ญี่ปุ่นในเวลาต่อมาฮะคือถ้าฝรั่งเขาไม่พูดเนี่ยญี่ปุ่นเขาคงจะขายเกมนี้ได้อยู่ตลอดต่อไปนั่นแหละทีนี้เรามาพูดถึงอีกเกมหนึ่งดีกว่าที่ก็ทําให้เจ้าเกม GTA เนี่ยดูกลายเป็นเกมเด็กๆไปเลยครับนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Manhunt 2จากค่าย Rockstar ค่ายเดียวกับ GTA เลยแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาที่โหดกว่ามากครับ คือเรานะครับจะรับบทเป็นนักฆ่าโรคจิตคนหนึ่งที่ก็สมองเสื่อมต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับและความทรงจําด้านการเป็นนักฆ่าของตัวเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆกลับมาก่อนที่เราจะเริ่มไปทําการฆ่าผู้คนนะครับซึ่งความดิบเถื่อนของตัวเกมนี้เนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่การรอบเลนส์สังหารศัตรูจากด้านหลังที่เอาจริงๆมันก็เป็นแนวเกมที่ฮิตอยู่แล้วในช่วงนั้นนะ แต่ถ้าว่าไอวิธีการสังหารของเกมนี่สิฮะที่มันเป็นประเด็นเพราะว่ามันก็สมจริงจนหน้าคนลุกเกินคือเมื่อยิ่งเล่นไปนะครับวิธีการสังหารมันก็จะพิลึกกึกกือมากขึ้นคือของอะไรที่อยู่ในมือของตัวเอกเรานะครับมันจะสามารถแปลงเป็นอาวุธได้หมดเลยครับตั้งแต่กระบอกปืนโทรศัพท์มือถือซ่วมถุงพลาสติกเอาไปรัดคอมันยังทำเลย จนกระทั่งมันไปติดหนึ่งในอันดับของท็อป25เกมเลือดสาดเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะทำให้เกมตัวนี้เนี่ยมันถูกแบนในหลายๆประเทศในเวลาต่อมาจนค่ายเกมนะครับเขาต้องกลับไปแก้บางฉากของเกมฮะที่ทําให้มันดูมีความซอฟต์มากขึ้นก็คือไปแก้ฉากที่มีพวกหัวหลุดออกนะครับแล้วก็บอกโอเคแล้วแก้แล้วนะเกมนี้ก็คงจะไม่โหดร้ายแล้วใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนครับบางประเทศเขาก็บอกว่ายังไม่ได้อยู่อย่างเช่นเยอรมน i ไอแลนด์ Island, คูเวตนิวซีแลนด์เกาหลีใต้แล้วก็อีกนานาน,าน,านะฮะ เกมต่อมาฮะ c u s t e r s Revenge หรือว่าการแก้แค้นของ Custer นะฮะซึ่งก็จะเป็นเกมเก่าหน่อยนะพูดไปเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่ามันก็ชาวใช้ได้เลยก็เลเอามาเล่าเนี่ยแหละคือมันจะเป็นเกมหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ยุคเครื่องเกมโบราณอย่างอัตลิ2600นะฮะที่ภาพเพิบเนี่ยก็จะไม่ได้สวยอะไรมากหรอกแต่ทว่าเนื้อหานี่สิคือเรียกว่าจัดเต็มจริงๆ โดยตัวเกมนะครับเราจะรับบทเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยมีจริงอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ชื่อวานายพลจอร์จอัมสตรองคัสเตอร์ฮะซึ่งโด่งดังในเรื่องที่เขาเนี่ยไปขับไล่พวกอินเดียนแดงไปโบกตบหัวทําสงครามอะไรกันแบบเนี้ยซึ่งเพื่อนๆก็คงจะคิดว่าเอาอีกแล้วไอ้เกมที่มันทํากับอินเดียนแดงแบบนี้เนี่ยก็ต้องโดนแบนเพราะว่าเยียดเชื้อชาติแน่เลยก็ต้องบอกว่าใช่นะฮะแต่ว่าใช่แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าในตัวเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ทําให้ตกใจไปมากกว่านั้น คือพอเข้าหน้าจอเล่นเกมนะครับมันจะมีตัวละครอยู่2ฝ่ายที่ยืนอยู่ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นนายพลที่เราต้องบังคับส่วนด้านขวาน,นะครับก็จะเป็นแม่สาวอินเดียนแดงที่ถูกจับมัดไว้กับหลักเสาอันหนึ่งฮะซึ่งเราเนี่ยจะต้องบังคับเจ้าตัวนายพลไปยังฝั่งตรงข้ามให้ได้โดยการหลบลีกธนูแล้วก็สารพัดของกุ๊กกิ๊กที่อีกฝ่ายเขาคว้างมานะครับ เพราะว่าไอ้ตัวละครทั้งคู่ที่เราเล่นเนี่ยมันจะอยู่ในชุดเปือยเปล่าแบบเห็นจุกหุกรูกันได้เลยคือเอาจริงๆถึงแม้เกมสมัยนะั้นมันจะกราฟิกไม่สวยนะแต่ก็เราก็คงมองออกแล้วว่ามันคืออะไรที่โดโดเดๆออกมาเนี่ยน,นะและเมื่อเราทําการบังคับเจ้าตัวนายพลจนไปถึงอีกฝั่งตรงข้ามที่เขาถูกมัดได้อยู่นะครับทั้งคู่ก็จะทําการสิงสลบิงสิงสลบาก,กันนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาในเกมมันก็จะมีแค่นี้แหละเอาไว้สนองตัญหาของชายหื่นที่อยากเล่นเกมล้วนๆเลย ซึ่งไอตอนแรกที่เกมนี้ได้ออกมานะครับมันได้ถูกจัดให้อยู่ในเกมที่ขายได้เฉพาะผู้ใหญ่อยู่แล้วฮะแต่ทว่าคนก็ยังไม่พอใจกับมันอีกครับด้วยความที่ว่ามันมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติแล้วก็การขืนใจอะไรแบบนี้เนะี่ยซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็ยังไม่เหมาะสมอยู่ดีเขาก็เลยมีการดราม่าก,กับเกมนี้ให้แบบเลิกขายกันไปเลยหลายๆคนบอกโลกนี้ฉันจะเล่นอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมไปทุกคนหันไปเล่นโปเกมอนกันดีกว่า ก็ต้องบอกว่าไอ้โปเกมอนเนี่ยนะครับมันก็ถูกแบนเหมือนกันนะฮะด้วยเหตุผลที่มันไปขัดอะไรสักอย่างหนึ่งกับหลักของศาสนาเนี่ยแหละเรื่องมันก็มีว่าในปี2001น่นู่นนะฮะประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็ได้มีการสั่งแบนเกมนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนาอิสลามศาส,สนาหลักของประเทศเขานะครับโดยเหตุผลว่า 1. มันบิดเบือนทฤษฎีการเจริญเติบโตที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาและ2 มันก็ยังมีพวกโปเกมอนการ์ดเกมนะครับที่เขาบอกว่าได้แอบซ่อนเสนลักต้องห้ามของศาสนาอิสลามตามความเชื่อของพวกเขาอยู่อย่างเช่นดาวหกแฉกนะครับที่ชาวยิวเขาชอบใช้กันแล้วไอ้การ์ดเกมเนี่ยมันก็ยังได้เชื่อมโยงไปสู่การพนันด้วยนั่นเองโปเกมอนนะครับก็เลยได้โดนแบนจากประเทศนั้นไปเลยงงมากและอันดับสุดท้ายฮะแถมให้หน่อยก็แล้วกันเป็นเกมปริศนาที่มีชื่อว่า sad satan ซึ่งเอาจริงๆตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครไปแบน์มาหรอกนะแต่ว่ามันจะเป็นเกมประหลาดประเภทหนึ่งที่สามารถหาได้จากดีฟเว็บก็คือเว็บลึกลับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมา เพราะว่าพอเล่นไปแล้วมันก็หลอนใช้ได้เลยคือมันจะมีเนื้อหาที่ดักดักซ่อนอยู่ในเกมเต็มเลยนะครับอย่างเช่นภาพของคาตกรการคาตกรรมหรือว่าเสียงของเพลงเนี่ยที่เขาเล่าก่อนว่าถ้าหากเราเอามาเล่นถอยหลังแล้วมันจะเป็นบทสวดของซาตานครับใครสนใจจะฟังเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่วาร์ปที่แอดแปะให้ในคำบรรยายด้านล่างเลยนะครับผมสําหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย